วันนี้ช่วงเย็น นายพาลีสงกา หัวหน้าผู้ควบคุมการจัดเก็บมูลฝอย ได้ออกตรวจเยี่ยม การจัดเก็บมูลฝอยในซอยเย็นจิต แขวงทุ่งวัดดอน เขตสาทร เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่กันครับ
เอาคิดไว้ รับมันเป็นชื่อให้เรียบร้อยด้วยล่ะกลับมาค่อยเคลียร์กัน โอเคครับพี่ไม่ได้